สยามพารากอนลานข้างหน้านี้ ยังแปลนอยู่เด้อครับนี่ บ่ ว้าวนี่นะครับข้างใน มีรูป สิงโตนะครับ ครับ ทักทายสำบายดีพี่น้อง ป้องปายสู่ผู้สู่คน ตอนนี้บ่าวแดงยืนอยู่ หน้าสยามพารากอนเนาะครับเนาะบ่ทันมีสิ่งปลูกสร้างเนาะครับเนาะ ตรุษจีนนี่สงสัย สิบ่มีอะเนาะครับหม้องนี้ ปกติสิมีเวทีตรุษจีนเนาะครับเนาะ ปีนี้หม้องนี้เงียบๆครับ แต่ว่าฝั่งทางพู้นมีเมืองจีนเด้อครับ ฝั่งทางบันไดลงน้ำตกเนาะครับเนาะ พร้อมกับน้ำพุข้างหน้าสีสันสวยงามเลยครับ ตรงนี้นี่คือสยามเซ็นเตอร์นะครับ หม้องรวมวัยรุ่นประเทศไทยคือกันเด้อครับนี่ ร้านหม้องนี้มีวัยรุ่นมารวมตัวกัน เฮ็ดหยังน้อนี่ครับให้เราสิเบิ่ง แต่งตัวดีเนาะครับ สงสัยสิมาเต้นเนาะครับ คิดว่ามื้ออื่นนี่วันเสาร์วันอาทิตย์สิมีการเต้นอยู่หม้องนี้เนาะครับ อยู่ลานหน้านี้ ตอนนี้คือสิสงสัยสิซ้อมซื่อๆครับ มาซ้อมเนาะครับ เดี๋ยวเราสิไปชมบรรยากาศตรุษจีนข้างในตึกครับ ดวงจันทร์นะครับ สิงโตเกาะอยู่เทิงดวงจันทร์ ข้างบนนี้ก็คือเน็กโทเปียเด้อครับนี่ มีดวงจันทร์สองดวง เดี๋ยวเราสิไปชมเมืองจีนข้างนอกครับพี่น้อง นี่ครับ ซุ้มกำแพงจีนเนาะครับ ซุ้ม หมู่บ้านจีน เป็นประตูสวยงามครับพี่น้อง ข้างหน้านี้ก็มีสิงโตแล้วครับ สิงโตหน้าดุกดิกนะครับ <laughs> เป็นการออกแบบอย่างสวยงามครับ
Ja, ich hab gucken einmal, das ist
ว้าวผู้ระยะเลยครับตรงนี้ นี่แหละครับ คือสีสันหน้าสยามพารากอนนะครับ ต้อนรับตรุษจีนครับ วันที่ 17 กุมภานะครับเนาะ บ่าวแดงเนี่ยมาเก็บบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่ง ผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สบายดี สวัสดีครับ